สวัสดีค่ะ แอนจากแม่บ้านซามูไรนะคะ วันนี้ค่ะแอนจะพาทุกคนมาทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยเราก็สามารถหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนะคะ ก่อนอื่นเลย วัตถุดิบอะ หลักๆเลยจะเป็นผัก ซึ่งผักโดยพื้นฐานของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ 1เลยแครอท 2มันฝรั่ง 3หัวหอมใหญ่นะคะ ซึ่งวัตถุดิบสำหรับใครที่ชอบวัตถุดิบอื่นๆด้วย อย่างเช่นบางบ้านนะคะ ในญี่ปุ่นก็จะใส่แอปเปิล 2ก็จะเป็น บางบ้านก็จะเป็น กล้วย บางบ้านอะเนาะก็จะใส่แม้กระทั่งแบบผงกาแฟลงไปด้วย หรือบางบ้านที่แอนเคยเห็นก็จะใส่แบบสาลี่ลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำซุปมันมีความหวานความข้นนะคะ บางครั้งอะแอนทำแอนก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปด้วย แต่วันนี้แอนไม่ได้ใส่หัวไชเท้าค่ะ จะเตรียมเป็นแบบง่ายๆเลย เอาเท่าที่ตู้เย็นมีก่อน นอกจากผักแล้วเนาะ แน่นอนสิ่งนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ กะหรี่ก้อน ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าใครมีวัตถุดิบหรือเครื่องเทศมากพอค่ะ ก็สามารถผัด ให้มันตีขึ้นมาได้เลย แต่คิดว่าแบบนี้แกงกะหรี่ก้อนแบบนี้ ตัวกะหรี่ก้อนซุปกะหรี่ก้อนแบบนี้น่าจะสะดวกสุด แล้วก็ที่เมืองไทยค่ะ สามารถหาซื้อได้ง่ายมาก แล้วก็ความเผ็ดและความเข้มข้นก็จะมีหลายๆระดับที่สามารถเลือกซื้อได้เนาะ วันนี้ตัวนี้สามีไม่สามารถ ตัวนี้ จะเป็นเผ็ดระดับน้อย สามีไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ แล้วก็แน่นอน น้ำมันค่ะ แล้วก็เวลาแอนผัดหัวหอมใหญ่เนี่ย แอนจะชอบใส่ butter เข้าไปด้วย ขาดไม่ได้นะคะ เพื่อให้มันหอมมากขึ้น ตอนนี้แอนนำหัวหอมใหญ่ลงไปผัดแล้ว ซึ่งการผัดหัวหอมใหญ่ของแอนอะ แอนจะผัดให้เขามีความ brown ให้เขามีความหอมนะคะ ซุปจะได้หอมๆ แต่แอนจะเอาให้ดู เบาระดับไหน ระดับนี้เห็นไหมอะ แต่แอนยกให้ดูนะคะ ระดับนี้เลย เขาจะได้มีความหอมนะคะ คือไม่ต้องถึงขั้นไหม้นะคะ ให้น้องมีความบราวน์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถึงจะนำผักอื่นๆอะลงไปผัดสักพักหนึ่งก่อน แล้วค่อยเติมน้ำลงไป แน่นอนแหละ เดี๋ยวแอนจะผัดสักประมาณ ผัดไปอีก สัก1 นาทีก่อน คือตอนนี้เริ่มหอม จริงๆแล้วอ่ะทุกคนแกงกะหรี่อ่ะมันมีที่มาที่ไปนะแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะคะแกงกะหรี่หลายๆประเทศมันก็พัฒนามาจากประเทศอินเดียใช่ไหมแต่ประเทศญี่ปุ่นอ่ะ แกงกะหรี่อะค่ะเขาอ่ะได้รับอิทธิพลมาจากกองทัพเรือของประเทศอังกฤษนะคะที่เข้ามาในญี่ปุ่นสมัยที่เขาเปิดประเทศ งงไหมทั้งที่แบบว่าอินเดียถ้าเรากางแผนที่โลกออกเนาะอินเดียเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับประเทศญี่ปุ่นมากกว่าประเทศอังกฤษด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าญี่ปุ่นอะรับอิทธิพลแกงกะหรี่เนี่ยมาจากกองทัพเรือของประเทศอังกฤษนะคะ ก็หลังจากนั้นอะก็ กลุ่มแรกๆที่มีการทำแกงกะหรี่ในประเทศญี่ปุ่นก็คือกองทัพเรือของญี่ปุ่นนั่นเองคือปัจจุบันนี้เชื่อไหมว่ากองทัพเรือของประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่กองทัพสิญี่ปุ่นไม่มีกองทัพเขาเรียกว่า ตัวเองของประเทศญี่ปุ่น ใน เขาอ่ะก็ยังเสิร์ฟแกงกะหรี่ในทุกๆวันศุกร์อยู่แล้วก็เป็นสูตรลับมากๆมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเหมือนกันนะว่าแบบเป็นแกงกะหรี่ที่แบบอร่อยมากที่เสิร์ฟเฉพาะวันศุกร์เท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้แอนก็ไม่แน่ใจนะว่ายังเหมือนเดิมหรือเปล่า โอเคทุกคนตอนนี้หัวหอมแอนเริ่มบาวแล้วแอนจะลง แครอทก่อนเลย ลืมบอกไปทุกคนการหั่นผักในประเทศญี่ปุ่นอะค่ะมันจะคล้ายๆประเทศไทยนั่นแหละผักอะเขาก็จะมีการหั่นในหลายๆรูปแบบแต่วันนี้เนื่องจากแอนทำแกงกะหรี่แอนก็จะมา เล่าให้ฟังว่าการหั่นผักในประเทศญี่ปุ่นที่เราเรียกว่ารันคิริ วันนี้เราจะพูดถึงการหั่นแบบรันคิริเนาะ รันคิริก็คือการหั่นผักที่มันมีลักษณะกลมยาวอย่างเช่นแครอท หรือแตงกวาญี่ปุ่นนี่คือกลมยาวเนาะ การหั่นผักในลักษณะรันกิริคือการหั่นผักเพื่อเตรียม เพื่อที่ใช้ในการดองหรือหั่นเพื่อที่จะใช้ในการทำแกงนะคะเราจะไม่หั่นแว่น หลายๆบ้านเขาจะไม่ค่อยหั่นแว่นนะคะมันจะทำให้ผักเละและเปื่อยยุ่ยไป การหั่นรันกิริคือแบบไหนคือแบบนี้นะคะ แบบนี้ ก็คือการ หั่นเฉียงแล้วหมุนผักหั่นตัดเฉียงแล้วก็หมุนตัวผักไป เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวแอนอาจจะแนบคลิปวิดีโอในการหั่นเข้าไปให้ดูนะคะว่าการหั่นแบบรันคิริคือหั่นแบบไหน เดี๋ยวแอนลงแครอทเลย กด นางเริ่มบาว แกงกะหรี่ในประเทศญี่ปุ่นน่ะ แอนจะบอกว่า เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นอ่ะ เป็นเมนูพื้นฐานมากนะคะที่ต้องทำเพราะว่าพ่อบ้านชอบมาก คิดอะไรไม่ออกบอกแกงกะหรี่ จริงๆหอมเนาะ แต่อันจะใส่มันฝรั่งตามไป แต่อาจจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราจะสังเกตว่าหัวหอมแอนจะมีความบาว น้องจะหอมขึ้นมาเลยนะคะ แล้วหัวหอมแอนจะผัดกับ butter ก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็นำผักแครอทแล้วก็มันฝรั่งตามทีหลัง เอาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่รอมาสักพักหนึ่งผักของแอนก็เริ่มมีความบราวน์ มีความคือแอนเอามันไปจี่เอาน้องลงไปจี่ในน้ำมันเนาะแล้วก็มันก็จะมีความหอมเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแอนก็จะเติมน้ำนะคะลงไป น้ำเปล่าค่ะ ลงไปเลย ซุปเราจะมีความหอม One more แล้วก็เร่งไฟค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนาะแอนจะเติมเกลือ จริงๆแล้วนี่คือดอกเกลือที่แอนซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ <laughs> เวลาที่แอนทำอาหารแอนจะแบบไม่ค่อยใช้เกลือ แอนจะใช้ดอกเกลือ นิดนึงนะคะทุกคน โอเค จะเตรียมอุปกรณ์แล้ว พอน้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ น้ำที่แอนเพิ่งเติมไปอะรอให้มันเดือดสักพักหนึ่งแล้วแอนจะเติมก้อนกะหรี่ก้อนลงไป สำหรับบ้านไหนที่ ชอบกิน กะหรี่แกงกะหรี่ที่มันข้นๆลงไปเลยทั้งหมดนี่เลย จริงๆแล้วอ่ะเราจะแบ่งออกเป็น4ส่วนใช่ไหม บ้านไหนที่ชอบกินที่มันข้นอ่ะก็ลงไปทั้ง4เลย แต่สำหรับบ้านแอนอ่ะ เราไม่ได้ชอบให้มันข้นมากขนาดนั้นนะคะ แอนจะใส่ลงไปแค่2โอเค จริงๆแล้วค่ะ แกงกะหรี่อ่ะสำหรับใครที่ รู้สึกว่าเฮ้ยพี่แอนมันไม่มีโปรตีนเลย มันไม่มีเนื้ออะไรเลย เราก็สามารถแอดเข้าไปได้ในตอนนี้ บ้านไหนที่ชอบกินเนื้อนะคะ เราก็ใส่ เนื้อหมูหรือเนื้อวัวลงไป หรือเอาไปใส่ลงไปตอนเราผัด กาหัวหอมใหญ่ก็ได้นะคะ แต่สำหรับบ้านแอนเราจะทำแบบนี้ก่อน ตอนนี้น้องก็เริ่มเดือดนิดนึง เราจะใส่เลยดีกว่า ใส่ไปเลย แบ่งออกเป็น4ส่วนนะคะ each นี่ อันนี้ก็คือเก็บไว้ทำครั้งต่อไป จริงๆแล้วแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมันเป็นอะไรที่เบสิก มากๆ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ เวลาที่เราลงก้อนกะหรี่ลงไปแล้วอะ ประเด็นที่สำคัญเลยคืออย่าลืม พยายามเคี่ยวหรือคนน้อง ในระยะแรกอะค่ะ เดี๋ยวน้องจะติดกระทะนะคะ อย่าได้ชะล่าใจ หมั่นคอยมาเช็คดูนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นน่ะ ยิ่ง overnight ก็จะยิ่งอร่อย มันจะคล้ายๆกับพะโล้บ้านเรานะคะ หรือว่าจะคล้ายๆกับแกงส้มที่คนไทยเรานิยมกันเนาะ แกงกะหรี่ก็เช่นกันค่ะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นน่ะ ยิ่ง overnight ยิ่งอร่อย จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าแอนทำวันนี้แอน plan ไว้ว่าแอนทำวันนี้ แต่พรุ่งนี้เช้าจะตักเสิร์ฟสามีค่ะ แอนไม่ได้ทำเพื่อกินวันนี้นะคะ แอนทำเพื่อกินพรุ่งนี้ค่ะ มันจะคล้ายๆกับพะโล้บ้านเราอะค่ะ ยิ่งแบบ overnight ยิ่งอร่อย ก็ยิ่งอร่อย คนญี่ปุ่นนะคะ เวลาที่เขาไปออกแคมป์อะ เมนูหนึ่งในเมนูนิยมที่เขาจะนำไปเวลาเขาไปออกแคมป์ ไปแคมปิ้งอะ หรือแบบไปเดินป่า ก็คือแกงกะหรี่ เพราะแกงกะหรี่มันจะอยู่ได้หลายวัน แล้วยิ่งนานอะ มันก็ยิ่งอร่อยเนาะทุกคน มันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อเข้าซุป หลังจากที่แอน ใส่น้ำเข้าไป เติมน้ำเข้าไป แล้วก็เติมผงกะหรี่ เอ้ย เติมก้อนกะหรี่ลงไป แอนก็จะ ปรับไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมันติดหม้อ น้องติดหม้อนะคะ อันนี้ต้องระวัง จริงๆขั้นตอนมีแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้อง เดี๋ยวแอนจะเคี่ยวผัก เคี่ยวพวกแครอท แล้วก็ มันฝรั่งเนาะ ให้ น้องแบบสุก แล้วก็เปื่อย รสสัมผัสน้องจะออกมา ขั้นตอนนี้แอนจะไม่ปรุงอะไรเลยนะ ทุกคน แอนจะใส่แค่ดอกเกลืออย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ โอเค ก็ ปล่อยน้องไว้สัก 5-10 นาทีก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกรอบหนึ่ง แต่ก็หมั่นพยายามมาเช็คนะคะ ทุกคนคะ นี่คือแกงกะหรี่ที่ผ่าน การ เคี่ยวมาประมาณ 20 นาทีหรือ 25 นาทีนะคะ ก็ได้ความข้นในระดับที่แอนต้องการแล้ว โอเคแหละ หอมเลย เดี๋ยวแอนจะ ปิดแก๊สแล้วก็ปิดฝา แอนจะ overnight ในตู้เย็น นะคะ รอให้น้องเย็นก่อน เดี๋ยวแอนจะ overnight แล้วทานพรุ่งนี้ โอเค ทุกคน ขอให้ทุกคน enjoy กับการทำอาหารนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ